ส่วนที่กาญจนบุรีเมื่อวานนี้นะครับตัวชมครับอันนี้ก็3ศพและบาดเจ็บสาหัสอีก2คน เป็นกรณีรถปิกอัพพาญาติจากราชบุรีจะไปไหว้บรรพบุรุษ ระหว่างทางถึงทางแยกโดนรถบรรทุกน้ำพุ่งตัดหน้ากระชั้นชิดแล้วชนเข้ากลางลำจนเสียชีวิต3คนบาดเจ็บ2คน สิ่งของที่จะเตรียมไปเซ่นไหว้บรรพบุรุษเนี่ยกระจายเกลื่อน เหตุการณ์เกิดที่ท่าม่วงกาญจนบุรี โดยที่กระบะชนติดอยู่กับ10ล้อบรรทุกน้ำสภาพกระบะพังยับ ในรถพบศพผู้เสียชีวิตเป็นหญิง2ราย ทราบชื่อต่อมาก็คือนางเจนจิลาแซ่เล้าอายุ47ปีเป็นคนขับติดอยู่คาพวงมาลัย แล้วก็มีนางต่อยวุฒิไกรศรีอาคมอายุ74ปีนั่งมาเบาะหลังรถเสียชีวิต ขณะที่อีกท่านหนึ่งที่เสียชีวิตคุณลุงถ่อแซ่เล้าอายุ95ปี เสียชีวิตขณะนำส่งโรงพยาบาล ทั้งหมดภูมิลำเนาอยู่ที่สวนผึ้งราชบุรี แล้วก็มีผู้บาดเจ็บสาหัสอีก2คนยังไม่ทราบชื่อเพราะกระบะมากัน5คน โดยที่ต่อมานะครับ ญาติเดินทางมาจากราชบุรีมาถึงจุดเกิดเหตุแล้วก็ให้การนะครับ คุณสิทธิ์สำราญมากบอกนะครับว่ากระบะคันนี้ภรรยาของตนเองกับครอบครัว กำลังออกจากราชบุรีเพื่อจะมาเซ่นไหว้บรรพบุรุษที่นครปฐม แต่มาเกิดเหตุก่อนจะไปถึงสุสาน เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่ารถกระบะแล่นมาทางตรง จังหวะนั้น10ล้อบรรทุกน้ำแล่นมาจากเส้นทางท่ามากา แล้วปรากฏว่าแล่นฝ่าตรงจุดแยกซึ่งไม่มีไฟเขียวไฟแดงให้สัญญาณ ก็ทำให้พุ่งชนกระบะอย่างจังจนกระเด็นไปติดกับเกาะกลางถนน
ค่ะ
เหตุการณ์นี้เสียชีวิต3ศพ บาดเจ็บสาหัสอีก2คน แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยเนี่ยนะฮะ